วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าเราจะกราบพระเนี่ยต้องกราบยังไงแล้วหลักการคืออะไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องที่คนอาจจะมองว่าก็กราบก็คือกราบปะวะ
อืม
เข้าใจว่าคือเราจะคุยกันเรื่องกราบพระจริงๆการกราบเนี่ยมันไม่ต้องมีแค่กราบพระก็ได้บางทีเรากราบพ่อกราบแม่กราบผู้ใหญ่กราบกรอบรูปกราบต้นไม้คือคนไทยกราบทุกอย่าง
ฟังแล้วรู้เลย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆ
ทำไม
รุ่นกันไม่ได้สอนใช่ไหม รุ่นทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้สอนทุกคนเลย
ว่า
เราโดนสอนให้กราบเบญจางคประดิษฐ์ เราโดนสอนให้กราบว่าผู้ใหญ่ต้องอยู่ตรงนี้ เทพต้องอยู่ตรงนี้ เจ้าต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ยุคหนูก็คือพนมมือ
ไม่
แค่นั้น
ไม่
ยุคหนูยังทันพนมมือนะอียุค Gen Z Gen Y เนี่ยมันรู้หรือเปล่าว่าสองอันนี้คืออะไรถ้าถามหนูเดี๋ยวนี้เลยนะการกราบพระก็คือการเอามือประกบกันแล้วก็ก้มลง
นี่อีพวกนี้โดนอย่างนี้ ต้องให้อุ้มอุ้ม เป็นดอกบัว ต้องอุ้มอุ้ม ใช่ไหมอัญชลีวันทา
ยุคนี้ก็มีแค่นี้ ไม่ใช่หนูรู้ว่าตอนเด็กๆอ่ะหมายถึงเด็กปัจจุบันอ่ะที่แบบเด็กแล้วนั้นแล้วกำลังจะเกิดขึ้นมาเขาจะรู้แค่ว่าการกราบคือการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบกราบแล้ว
สวัสดีค่ะ
แค่นี้แต่ว่ามันก็มีความละเอียดอ่อนใช่ไหมกราบพระ
หนูกลับทำยังไง หนูทำมือยังไง
ก็
อันเนี้ยผิด ดูนะ เวลากราบอะค่ะ บางคนเขาจะกราบเบญจางคประดิษฐ์
กราบใครกราบใครกราบทำไมก่อน
เวลาเขากราบพระหรือกราบผู้ใหญ่สมัยก่อน เวลากราบเจ้ากราบคนที่เป็นยศสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกเด็กสมัยนี้ก็บอกว่าอีโคอีคัวแล้ว
ใช่ คือเวลากราบอะถ้าอย่างเบญจางคประดิษฐ์เขาจะให้กราบอย่างนี้ เอามือกลางออกแล้วก็เอาหัวแตะ ซึ่งมันเหมือนคนจีนถูกปะ แต่จริงๆอะลักษณะการกราบแบบนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือการปล่อยแล้วไม่เอาอะไรแล้ว มันก็จะออกหมดกลางทั้งหมด
อ๋อกลางคือปล่อย
แล้วมึงไม่เอาจริงปะ
ไม่ดิก็มึงไปเลียเขาอยู่เลย
มึงอยากรวยใช่ปะ
เออ
ทีนี้เวลาไหว้อะส่วนใหญ่อะมาเมืองไทยอะครับถึงจะเปลี่ยนจริงๆการกราบอะมันคือสมัยก่อนเว้ย การกราบหรือการยกมือไหว้มันมีมาเป็นพันๆปีเนอะไม่ได้เพิ่งมีแค่เมืองไทยแล้วก็
แล้วแต่ที่ด้วย
ถ้าให้พูดจริงมันมีมาก่อนจะมีพุทธศาสนาอีกนะคะ
สมัยก่อนก็
เวลาคนโบราณเขากราบอะปัจจุบันเนี้ยเขาจะกราบเขาก็จะสอนว่าให้ทำอย่างนี้
แค่นี้
ใครก็ตามที่ทำอย่างนี้เห็นรูใช่ปะ เงินก็จะไม่เหลือเลยค่ะ มีเท่าไหร่ก็คือหมด
แบนแต๊ดเลย
แปดเลย ใช่ จริงๆการกราบที่ดีอะค่ะ พี่อ๋อไม่สนหรอกค่ะ อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวนะคะ ไอ้ที่เมื่อกี้พูดอะ
พี่ว่า
แต่ว่าเวลาเราไหว้อะค่ะ มือเราต้องติดกันหมด ติดให้หมด มันมีบางคนที่เขาเวลากราบเขาก็จะกราบงี้ แล้วก็ยกไว้ตรง นิ้วก้อย ยกไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะก็คือจริงๆแล้วก็คือการกราบจริงคือต้องลงไปทั้งหมดนะคะแบบนี้
ต้องชิดกันไหมนิ้วโป้ง
จริงๆต้องชิดกันค่ะแต่เวลากราบแล้วหน้าผากต้องแตะที่พื้น
พื้นเหรอ
เขาหมายถึงใช่ต้องแตะที่พื้นเพราะว่าอะไรเขาหมายถึงว่ากราบใช่ไหมเอาพรของแผ่นดินแตะที่ศีรษะ
ยากจังวะ อ่า อืม
ถ้าเป็นคนสมัยก่อนหลายพันปีก่อน นะคะทีนี้เรามาดูวิธีการกราบที่จริงก็คือถ้าเรากางนะคะก็คือเก็บเงินไม่อยู่เลยก็คือมีเงินเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นหมดเกลี้ยงไม่เหลือ
ไปเลยไป
ไปเลยจงไปเลยเพราะเขาพูดว่านี่คือการปล่อยวาง
ไม่ให้ไม่ให้ เออ
คือการละแล้วซึ่งทุกอย่าง ดังนั้นถ้าเกิดจะไหว้หรือจะกราบแล้วมึงละแล้วเชิญตามสบายค่ะกลางเลยเต็มที่
อืม
นะอีกอันนึงจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่อยากพูด แล้วก็ไม่รู้จะพูดแล้วคนจะเชื่อหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันเป็นของโบราณเนาะก็คือ คนโบราณจริงๆฝรั่งมีนะคะคนไทยไม่รู้แต่ว่าฝรั่งยังคงมีอยู่ก็คือเวลาทำอะไรดีๆห้าม crossing ตัวเองคำว่า crossing ตัวเองก็คือห้ามไขว้ นะคะ
ไขว้ยังไงมีคนไขว้ยังไงมันถนัดเหรอ
เวลาไหว้อะเขาจะไขว้อย่างนี้
ทำไมอ่ะ
เมื่อยไงบางคน
เมื่อยเหรอ
แบบบางคนแบบนั่งนานไปแล้วแบบ
แบบอ๋อเหนื่อยจังไหว้ไหว้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็อย่างนี้ ไม่แต่ว่าบอกได้เลยว่าไขว้อย่างเงี้ยค่ะคือไม่ดีก็คือจะได้อะไรก็จะไม่ได้ รออะไรก็จะไม่ได้ นึกออกไหมคะจริงๆการนั่งสมาธิหรือนั่งแบบนี้คือซ้อนไม่ไขว้ เป็นเส้นตรงนึกออกใช่ปะ
แล้วสมัยนี้เขานั่งกันยังไง
เขานั่งกันอย่างนี้
อย่างนี้ก็เจ็บขาดิ
ก็ได้สิ
จริงๆมันมีท่าใหม่นะเขาเรียกท่า butterfly
เป็นยังไง
ท่า butterfly นั่งสบายมาก
อ่ะ
อืม
ไม่ใช่
นั่งยังไงคนปกติก็จะนั่งอย่างนี้เอางัดเข้างัดเข้า
ไม่คือถ้ามันไขว้กันเมื่อไหร่อ่ะเลือดหนึ่งเลือดไม่เดินแล้วโดยปกติพื้นฐานเขาไม่ให้นั่งเพราะถ้านั่งอ่ะมึงไม่มีวันไปไหนได้
แล้วนั่งยังไงนั่งอย่างนี้เหรอ
ถ้าเลือดมันไม่เดินอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ขาตึงอยู่นะ
มันไปที่ไหนก็ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกเลียงขา
มันก็ กว้างอยู่นะ
ก็ใช่ไง
สบายเหรอ
ก็มันไม่มีเลือดขัดพอมันไม่มีเลือดขัดสมองมันก็โฟลว์
แต่มันขานี้มันไปไกลกว่ามันก็จะตึงกว่า
ถ้าการไม่ถนัดข้างนี้ก็เอานี้ไว้ข้างในดิเนี่ยก็อย่างเงี้ยมันก็จะสบายเห็นไหม
แต่มันดู
มันอยู่ที่ว่าเราถนัด
ปังงะปังง่างอะ
แล้วจริงๆการนั่งที่ถูกต้องอ่ะมันคือต้องนั่งอย่างนี้คนโบราณอ่ะเขาไม่อนุญาตให้ไขว้
อืม
เพราะการไขว้ทำให้เกิดการติดขัด
เออใช่ ปวดขาเหน็บแดกอีก
ทีนี้ ใช่แล้วพอเป็นแบบนั้นการโฟลว์ของเลือดไม่มีสติปัญญาจะดีหรอไม่มีทางดังนั้นคนโบราณเขาถึงไม่ให้ก็คือการนั่งสมาธิการยกมือไหว้การกราบมันมีผลหมดเลยเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราทำนึกออกไหมเหมือนการนั่งไขว่ห้างอ่ะคนโบราณเขาไม่ให้นะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ใช่
เดี๋ยวคนปกติที่ทุกวันนี้ก็ฉันก็กราบพระไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านอย่างเงี้ย ยังไงดี
ก็แล้วแต่เขาสิถ้าเขาอยากเสียเงินก็ให้เขากางไปเรื่อยๆถ้าเขาอยากเสียเขาอยากไม่ได้อะไรเลยก็ให้เขาไขว้ไปเรื่อย
ก็คือถ้าจะเอาที่เราไหว้ก็คือ
ๆก็คืออย่างนี้แล้วก็ลงไปใช่ไหมแล้วก็เอาหน้าผากลงแตะให้ได้แค่นั้นเอง
แต่บางทีเราก็
ก็นั่นมันคือ ไม่ถูกไง
ไม่ถูกใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยแล้วบางคนมันเอามาแตะหน้าผากนะ
ใช่ เขาให้เอาหน้าผาก
ประเทศอื่นประเทศอื่นเคยเห็น
เดี๋ยว มันต้องไม่ว่าประเทศไหนมันก็ต้องเอาหน้าผากแตะพื้นแต่ถ้าเป็นอินเดียเขาจะเอาสิ่งดีๆกลับเข้าตัวเขาจะทำแบบนี้
เออใช่มันแตะมาจากตีนเขาแล้วก็
ใช่แต่เขาจะไม่แตะจากพื้นเวลาเขากราบเขาก็จะเอาหน้าผากลงเพราะว่าเขาถือว่าได้รับพรจากแม่แห่งแผ่นดิน
แล้วอย่างของทิเบตที่เขานอนทั้งตัวก็คือ
ใช่ก็คือเขาได้รับพรจากแผ่นดิน
ทั้งตัวเลยเหรอ
อันนี้คือใช่คนทิเบต
ทิเบตเขา
กราบแล้วเขากวาดไปเลยใช่แล้วเขาก็นอนราบลงไปเลยแล้วลุกขึ้นมาใหม่
แต่คนจีนนี่คือแบบซีราโร่ไปใช่ไหมที่แบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือเขาขอรับพรของแผ่นดินที่ตรงเนี้ยนึกออกมา
เจ็บเนี่ย เลอะด้วยโต๊ะ
แล้ว อย่างที่บอกอะก็คือเวลากราบ5 ครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่หลายคนอะชอบเอาพ่อแม่ขึ้นก่อนครูบาอาจารย์ซึ่งผิด
ครูบาอาจารย์แล้วก็บิดามารดาเลย
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจุดธูปก็คือจุด5 ดอกไม่ใช่3 ดอก นะคะอันนี้คือของจริงแต่ว่าปัจจุบันนี้ธูปก็ไม่จุดแล้วเพราะว่าจุดไม่ได้
แล้วกราบ5 ครั้งนี่ต้อง everywhere ทุกครั้งทุกที่ทุกเวลาปะ
ถ้ากราบผีกราบหนเดียว
อะไรผีอะไรอีก
เอ้าเช่นกราบกวนอูอย่างเงี้ยหนเดียว
ก่อน อ๋อก็แสดงว่า1
นั่นแหละ
ครั้ง
หนึ่งครั้ง
3 ครั้งได้ไหม
เพื่อคือมันไม่เคยมีการไหว้3 ครั้งในอดีตไง
ไม่มันเหลือ3 ครั้งวะ
มันมามีปัจจุบันเพราะคนมันขี้เกียจ
พูดพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมมันย่อมาจาก5
เขาไม่อยาก
รอบใช่ไหม
ก็เดี๋ยวนี้ครูเหี้ยไงเขาก็เลยไม่กราบครู
พ่อแม่ก็เฮี้ยด้วยบางที
เออใช่ก็เลยต้องเอาออกไงเหลือแค่พระพุทธธรรมพระสงฆ์
ของจริงอยู่ข้างบนจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ นะก็ประมาณนั้น
ก็คือเคลียร์นะคะก็คือไม่กางมือ
ไม่กางมือไม่ไขว้มือ
มือชิดกัน ไม่ไขว้นิ้วไม่ไขว้มือแล้วระดับอ่ะ1
เออ
2 3
ไม่อันนี้คือแล้วแต่คนโบราณเขาไม่น่าแต่ส่วนใหญ่ที่เขาให้อยู่ตรงเนี้ย
กลางอกใช่ไหม
คือจากจิตใจสู่พื้นดินมันมีความหมายน่ะเพียงแต่ว่าคนปัจจุบันน่ะมันไม่ได้เล่าแล้วอีกอย่างพอสอนลูกหลานไม่ยอมอธิบายพอแม่อธิบายมันก็กลายเป็นสูญหายใช่
เขาลืมเขาก็จะบอกยกมือไหว้ลูกยกมือไหว้เขาก็จะพูดแค่นี้
ใช่ใช่ประมาณนั้น
3 ครั้ง 5 ครั้ง
นะคะ ประมาณนั้นจ้ะ
โอเคค่ะ